ตอนนี้เกิดคำถามในวงกว้างนะทั้งภาคธุรกิจภาคการเมืองและประชาชนทั่วไปว่าดิจิตอลวอลเล็ตแจกเงิน 10,000 บาทต่อคนนั้น จะผ่านไหมและถ้าไม่ผ่านเนี่ยรัฐบาลมีแผนสำรองอะไรบ้างในเมื่อรัฐบาลบอกว่าเส้นทางข้างหน้าเศรษฐกิจไทยกำลังจะมีปัญหาครับ
เรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
ดิจิทัลและดิจิทัลวอลเล็ต คือเดิมพันของรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน
ครับ
ในการประชุมเอเปกและพบปะนักลงทุน นายกรัฐมนตรี ได้ฉายความคิดว่าแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศคืออะไร และหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่จะสร้าง เศรษฐกิจให้ดีขึ้นคือโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ตคนละ10,000 บาท
คนละบาทก็ก่อนไปเอเปกท่านนายกก็วันที่ 10ฮะก็แถลงปรับเกณฑ์รายละเอียดต่างๆนะฮะเพื่อให้ลดตรงนี้ถ้าดูแล้วลดงบประมาณลงมานะฮะ
ครับเดิมทีจะแจกทั่วไปเลย
เกณฑ์หลักๆก็ คืออายุ 16 ปีขึ้นไปแจกหมดเมื่อก่อนนะตอนหลัง 16 ปีก็ยังยืนอยู่นะแต่ 16 ปีมีเงื่อนไขนะ
ครับ ว่า
16 ปีเงินเดือนไม่เกิน 70,000 นะฮะ
อันเดือนไม่เกิน 70,000 พี่วีได้แน่
ก็เฉียดชิว
<laughs>
เงินเดือนไม่เกิน 70,000 เนี่ยอันเนี้ย ได้แต่ถ้าเกินไม่ได้
เงิน
นอกจากดูเดือนแล้วนะดูบัญชีเงินฝากด้วยนะ
ต้องไม่เกิน 500,000 บาท
บัญชีเงินฝากเนี่ยทุกบัญชีนะพี่โอไปแอบภรรยาบัญชีไหนเนี่ยมันรวมหมด แต่ไม่
<laughs>
หัวเราะไปเล่นไหนนะคุณเนี่ย แต่คือรัฐบาลไม่ต้องไปตรวจหรอกครับมีคนตรวจให้พี่โอแน่นอน มีเงินทุกบัญชีรวมกันไม่เกินนะ
พี่วีเอาเรื่องเล่นมาพูดกัน
ไม่เกิน
รวมบัญชีแล้วไม่เกิน 500,000 บาทพี่วีผ่านครับ
500,000 บาท นะบาท
ได้รับเงินดิจิตอลวอลเล็ตแน่นอน อ้าวใช้จ่ายตรงไหนรอบอำเภอครับ ตาม หมายเลขบัตรประชาชน
ครับ
ใช้สิทธิ์ให้หมดภายใน6 เดือนโอ้เร่งกระตุ้น
6 เดือน
และ สำหรับคนที่
ครับ
ไม่ได้มี e-refund ลดภาษีให้ 50,000 นี่
นะ
เงื่อนไข ซื้อสินค้าออนไลน์ไม่ได้
ไม่ได้
เอาละสิเอาทำไมล่ะทีเนี้ย
เหล้าบุหรี่ซื้อได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ ซื้อบัตรกำนัลเบิดบัตรเติมเงินสดเพชรพลอยทองคำอัญมณี
ไม่ได้
ไม่ได้
จ่ายค่าน้ำค่าไฟล่ะ
ค่าโทรศัพท์
โทรศัพท์
ก๊าซธรรมชาติไม่ได้
น้ำมัน ค่าเทอมล่ะค่าเทอม
ค่าเทอมไม่ได้
เอา
ร้านค้าที่จะรับเงินไม่ต้องจดทะเบียนแวตอันนี้คือกลัวครับเพราะเอกชนโดยเฉพาะคนรายย่อย
ก่อนหน้านี้ใช่ไหม
เจอว่าด้วยเรื่องนับถ้วยนับชาม
อันนี้ไม่ต้องจดทะเบียนนะ
ไม่ต้องจดทะเบียน
อันนี้เขาแก้แล้วนะ ร้านค้าที่ขึ้นเงินต้องอยู่ในระบบภาษีก็คือว่าเป็นดิจิตอลวอลเล็ตแต่หลังจากนั้นต้องขึ้นเงิน
นั่นแหละ
แต่หัวใจที่มีการถกเถียงกันไทม์ไลน์นี้ไทม์ไลน์แบบนี้ก็จะพฤษภาถึงจะเริ่มใช้เงินได้
ครับ
แต่ว่าหัวใจถกเถียงคืออยู่ข้อนี้ครับ
นี่
ว่าเงินเนี่ยเอามาจากไหน500,000 ล้านเนี่ยก็จะออกได้ข้อสรุปว่าจะออกเป็นพระราชบัญญัติ
เป็นการกู้เงินมา500,000 ล้านครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทย
<laughs>
และรัฐบาลประกาศว่าไม่กู้ครับ
โครงการนี้ไม่กู้
แต่สุดท้าย ต้องกู้เป็นการกู้เพราะอะไร เพราะเคยหารือกับ
โอ้
กฤษฎีกาคณะที่12เนี่ยพี่วี
ครับ
บอกว่าจะใช้เงินจากธนาคารออมสินและใช้ธนาคารออมสินเนี่ย
ครับ
เป็นเครื่องมือในการระดมเงินออกมาเพื่อทำงานด้าน ดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาทวงเงิน 500,000
แต่ว่าไปดู พรบวินัยการเงินการคลังแล้วเนี่ยออมสินทำไม่ได้ครับ
ปรากฏว่ากฤษฎีกาตีความบอกว่า ทำไม่ได้
ทำไม่ได้เลยต้องเปลี่ยนมาใช้พรบเงินกู้500,000 ล้าน
และออกพรบรอบนี้คือเดิมพันนะเพราะปกติเวลาออกพรบเพื่อไปกู้เงินต้องนำมาใช้ในโครงการที่เกิดศักยภาพแต่รอบนี้
ครับ
เน้นกระตุ้นเศรษฐกิจครับ
แน่นอนครับการออกนโยบายต่างๆก็ต้องดูว่าแล้ว รัฐบาลเขาคิดยังไงอะไรเป็นความท้าทายทำให้รัฐบาลต้องออกนโยบายนั้นๆมาดูก่อนความท้าทายของรัฐบาลนะปัญหาและก็แนวทางต่างๆถ้าฝั่งด้านเศรษฐกิจเนี่ยเรื่องค่าแรง มองว่าค่าแรงโอ้นี่300เนี่ยนานแล้วนะ
300มานานแล้วนะ
มานานแล้วนะ สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เหรอ
ใช่
9 ปีแล้วเหรอ
ใช่ตอนนี้
ถึงแม้ว่าโดยรวม บาง
สูงสุดคือ353 บาท
53 54อ่ะนะแล้วก็ค่าแรงเรื่องนี้ปัญหาอยู่อุปโภคบริโภคอันนี้พยายามแก้แล้วมาถึง
นี่แหละนี่แหละ
ประชุมครม.นัดแรกวันที่13 กันยายนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะเรื่องของค่าน้ำค่าไฟไปก่อนจัดการไปก่อน
ลดค่าครองชีพประชาชนครับ
ค่าแรงยังไม่เริ่มต้องรอก่อน หนี้ครัวเรือน
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่
ไอ้นี้ต้องตั้งรัฐบาลต้องตั้งแบบคณะทำงานว่าด้วยหนี้รายย่อยเลยฮะมีคุณกิติรัตน์ ณ ระนองเป็นประธานและวันก่อนก็แถลงเรื่องของหนี้กยศไปแล้วนะ
ใช่ ครับ
เห็นนายกบอกว่า หลังจากกลับมาเอเปกจะแถลงใหญ่เรื่องนี้ว่าแนวทางมาตรการในการแก้ปัญหาหนี้คืออะไร
นี่
จับตา
ระยะที่ผ่านมา ยกเรื่องหนี้ประชาชนหนี้ครัวเรือนมาเป็นวาระแห่งชาติ
ครับ ครับ
รอบนี้จะแก้ไขอย่างไร แบงก์ชาติทำแพ็กเกจลดดอกเบี้ยรวมหนี้ลดหนี้
ใช่ไหม
ยังแก้ไม่ได้เลยครับ
อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่มากก็ลองดูว่านายกกลับมาเรื่องนี้จะเอายังไงต่อนะครับ
ครับ
ปัญหาเกษตรกรตอนนี้เรื่องของไอ้แล้วนะ
ราคาสินค้าเกษตรตอนนี้เจอปัญหาหลายอย่างยางเนี่ยตอนนี้ไม่เคยตกต่ำมาเลยตอนนี้ตกต่ำหมดแล้ว
ราคาสินค้าเกษตร
นี่
น้ำตาลทรายน้ำแก้ปัญหายัง2
พี่วีดูน้ำตาลทราย
บาท
พี่วีผมอันนี้นะนี่เขาพูดกัน
อ้อยน้ำตาล
อ้อยน้ำตาลน่ะ
แก้แล้วนะ
แก้แล้วคนละครึ่งจากขอไป4 บาทเหลือ2 บาทแต่2 บาทอ่ะผมบอกท่านนายกไปดูในรายละเอียดนะ2 บาทนั้นเกษตรกรเนี่ยได้ทั้งหมด ถ้าผมไม่ผิด บาท40ครับ
เอาแล้วที่เหลือโรงงานเหรอ
เกษตรกรมีทั้งหมด 11.3 ล้านราย
ถูกต้องถูกต้อง
ที่ปลูกอ้อย ทำเกี่ยวกับพันกับอ้อยน้ำตาล
ครับ
โรงงานมีอยู่57 ราย
เอา
ได้ไป60 สตังค์
ลงใน2 บาทโรงงานได้60 สตางค์
ต่อกิโล
โอ้ก็น่าสนใจนะเพราะท่านนาย
พี่วีไปดูรายละเอียดนะท่านนายก
กไปดูรายละเอียด
แครี่ออกมาคูณตัวเลขคร่าวๆว่าต่อหัวต่อคนเกษตรกรได้เท่าไหร่ และมาดูที่โรงงานว่าได้กิโลละเท่าไหร่ในการผลิตอ้อยน้ำตาล
นั่นเรื่องของอ้อยน้ำตาลที่ชาวไร่ก็ขอมา4 บาทแต่สุดท้าย ได้ข้อสรุปที่คนละครึ่ง2 บาท แล้วก็เรื่องหมูเป็นไง
เรื่องหมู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 เรื่องตลาดโอ้ยเยอะ
ความเหลื่อมล้ำเนี่ยโอ้ปัญหาโจทย์ใหญ่อันนี้ต้องว่ากันต่อไปว่าจัดการยังไงด้านการเมืองความขัดแย้งกลุ่มการเมืองก็ยังมีนะการแก้รัฐธรรมนูญตอนนี้ประธานก็คือท่านรองภูมิธรรมเป็นคนกำลังขับเคลื่อนอยู่
มีอยู่ ตอนนี้เจอมรสุมก้าวไกลอยู่ว่า ตกลงการแก้ไขรัฐธรรมนูญควรจะทำอย่างไรก้าวไกลก็ปักธงเรื่องนี้แน่นเลยครับ
ครับ
ต้องทำประชามติตั้ง3 รอบ 4 รอบนะ <laughs> โอ้คราวนี้เงินสะพัดครับ
การแก้ปัญหาคอร์รัปชันเรามีองค์กรอิสระในการตรวจสอบเยอะนะฮะวันที่ นี่วันนี้เนี่ยวันนี้ครบรอบ28เนี่ยครบรอบ24 ปีปปช. ตั้งแต่ก่อตั้งแต่ปี42นะผลพวงของรัฐธรรมนูญปี 40 24 ปีแล้วปปช.
ครับ นี่พี่วีเชื่อไหม
ว่า
นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินตอนนี้ทำเรื่องใหญ่ได้แล้ว
ครับ
ต่างประเทศ คราวนี้มาแก้ปัญหาในประเทศทำเรื่องเดียวครับ
ครับ
เชือดตัวใหญ่ครับแก้ปัญหาเรื่องคอร์รัปชันเชือดตัวใหญ่เหมือนตอนที่ท่าน นะครับแสดง ปฏิกิริยากับอธิบดี DSI
รายใหญ่
วันนั้นเนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ย คุย3 เรื่องที่เม้งแตกครับ
ครับ
1เรื่องหมูทำไมไม่จับตัวใหญ่ จับจนบัดป่านนี้ทำยังไงยังไม่ได้
ครับ
2กรณีทุจริตหุ้นหมอ ที่มันทำให้ตลาดพังมันไปถึงไหน
อุ่นมอสตาร์กด้วย
3กรณีสตาร์ค
ครับ
ทำไมมันถึงลอยนวลแต่มันเผาตลาดไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ไหม
นี่ท่านนายกถึงเมงแตกไง
หัวใจสำคัญของการออกนโยบาย Digital Wallet เนี่ยมันมาจากความคิดมันมาจากการวิเคราะห์มันมาจากการประเมินเขาบอกว่าที่มันมองต่างกันมันมาจากการประเมินเรื่องของเศรษฐกิจหน่วยงานหลายหน่วยงานอย่างแบงก์ชาติหรือว่าอะไรหรือว่านักวิชาการมองว่าเศรษฐกิจอ่ะยังไม่มีปัญหาเพราะไม่จำเป็นต้องกระตุ้นขนาดใหญ่ขนาดนั้น แต่นายกและรัฐบาลมองว่าเป็นปัญหาวันนี้ล่าสุดนายกทวิตเลยโดยหยิบจากบางกอกโพสต์มา
นี่ไง นี่ไง
คอลัมน์ในบางกอกโพสต์หัวใจสำคัญนายกอยากให้ดูอะไรนายกอยากให้ดูตัวนี้ครับ
นี่
ดูเส้นกราฟนะ GDP นะการขยายตัวของ GDP ของประเทศในอาเซียนประเทศในอาเซียน
ประเทศไทย
แล้วก็ของโลก
Southeast Asia และ ของโลกเทียบกัน
Southeast Asia ของไทยเป็นยังไงครับดูดิ
หัวทิ่ม
นายกบอกว่าเนี่ย โอ้นายกโชว์ตรงนี้และพาดเขียนเลยนายกบอกว่าจำเป็นเลยคือพูดสั้นๆ
เราพูด ในเวทีหลายเวที
ครับ
บอกว่าประเด็นหลังจากนี้ไป ทุกฝ่ายต้องหาความชอบธรรมมาอธิบายต่อสาธารณะให้ได้ว่าทำไมต้องกู้เงินมาแจกครับ
ครับ
ภาครัฐบาลบอกว่าประเทศไทยเจอวิกฤตครับ เป็นวิกฤตเศรษฐกิจที่เข้าสู่ภาวะถดถอยและจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องกู้เงินมาสร้างระบบเศรษฐกิจให้มันหมุนเวียนขึ้นไป
ครับ
อีกฝากหนึ่งบอกว่าไม่จำเป็นเศรษฐกิจไทยโครงสร้างพื้นฐานหลายตัวดี
กำลังซื้อในประเทศอย่างดี และมีนอกจากท่านนายกเมื่อกี้ทวิตไอตัวกราฟิกให้เห็นว่าไทยเนี่ยต่ำมากจำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมาฝั่งของหมอเลียบ ก็พูดเหมือนกันเนี่ยเขียนว่า3ข้อหลักๆ
นี่ กังวลว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศนี้จะไม่สามารถเอาตัวรอด จากการดำรงชีวิตที่เป็นปกติสุขได้ เพราะสภาวะเศรษฐกิจครับ
ก็
ถ้าทำแบบเดิมๆตั้งงบประมาณเดิมๆและมาเกลี่ยกันเป็นแบบเดิม
ไม่มีทางสำเร็จ
ไม่มีทางสอง
ข้อ 2
กังวลว่าสภาพคล่องทางการเงินที่ติดลบมากมายเนี่ยกำลังส่งผลกระทบ รุนแรงต่อระบบเศรษฐกิจมากขึ้นทุกที
อันนี้มีตัวเลขแบงค์ชาติบอก
ถ้าไม่มีมาตรการเพิ่มปริมาณเงิน
ครับ
หมอเลียบไปยกบทความที่เขียนโดยดร.ชาติชาย ขึ้นมาบอกว่าปริมาณเงินมันหายไปจากระบบเท่าไหร่พี่วีรู้ไหม700,000 กว่าล้าน
700,000 กว่าล้าน
เอามาเติมถ้าอัดฉีดเงินใหม่เนี่ยต้องเป็นก้อนโตครับ
ใช่
จึงจะทำให้หมุนในระบบดีขึ้น
ถูกต้อง
ประเด็นสุดท้ายท่านบอกว่า วิตกกังวลว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยในปีนี้
ครับ
จะโตไม่ถึง 2% แบงก์ชาติก็ประเมินว่าเกิน 2
ถ้าโตปีนี้ไม่เกิน 2% เนี่ยก็เป็นสัญญาณแล้วเป็นสัญญาณเตือนภัยว่าปีหน้าจะมีปัญหามากกว่าปีนี้
ถูกเพราะสัญญาคือ
เลยจำเป็น
5% นะพี่วี
ต้องมีนโยบายกระตุ้นครั้งใหญ่ไง
นี่รัฐบาลเนี่ยประกาศไว้เท่าไหร่นะ
โอ้ เฉลี่ย 5% GDP โต
5
5% เฉลี่ย 4 ปีนะบางปีอาจจะ 2 บางปีอาจจะ 8 บางปีแต่ท้าทายมากเพราะฉะนั้น
ใช่
เมื่อประกาศแล้วว่าต้องการให้ GDP โตปีละ 5 เฉลี่ยปี 5% เนี่ยมันต้องกระตุ้นขนาดใหญ่
ใช่
ครับ
หลายคนบอกว่าการออกพรบ.กู้เงินมา500,000 ล้านน่ะ
ครับ
จะเจอกับดักในด่านแรกก็คือคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะที่ 2ที่มี9อรหันต์และมีคุณพนัส สิมเสถียรเป็นประธาน อีกฝากหนึ่งบอกว่าฝ่าด่านที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาลนี้ได้จะไปเจอด่านใหญ่อยู่ที่สภา
นั่นอีกสอง
นายกรัฐมนตรีว่าไงนะ
คือนายกพยายามบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ออกเป็นพรกคนก็ถามไม่พรกหรือว่าไม่กู้ได้ไหม นายกมาให้สัมภาษณ์ตอนเดินทางไปเอเปกบอกว่าที่ออกพรบเนี่ย ผู้ว่าแบงค์ชาติเป็นคนแนะนำนะว่ากู้ดีกว่าเพราะตอนนี้เพดานเนี่ยมันอยู่ที่
ว่า
61% แล้วก็กู้เนี่ยเพิ่มเป็น 64เนี่ย ยังไม่ถึงเพดาน 70 เลย
สามารถกู้ได้
คือตอนนี้ 61 กู้ไป 64 ยังไม่ชนเพดานเลยกู้ได้
ถูกสามารถกู้ได้ครับ
ครับ
รัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะกู้เงินมาได้แต่กู้เงินมาแล้วต้องหากระบวนการใช้ด้วยนะครับ
ครับ
และทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นครับเพราะเวลากู้ยืมมาเนี่ยพี่วีเอา
ครับ
500,000 กู้มา 500,000 นะ ไปรวมกับของเดิมป้ง แล้วหลังจากนี้เงินมันไม่ได้ผูกโบนี่ ปีต่อไปถ้าคุณใช้ จ่ายดอกเบี้ยเนี่ยคุณต้องจ่ายรวมนะครับจ่ายรวมเสร็จไม่ได้หมายความว่าจ่ายเนี่ยจะเฉพาะ 500,000 นะ
มันของเก่า
มันของเก่าด้วยไงเพราะฉะนั้นต้องบริหารจัดการว่าด้วยเรื่องของ ฐานะการคลังและหนี้สาธารณะ
เพราะการจ่ายดอกเบี้ยมันจะทำให้ประสิทธิภาพของงบประมาณแต่ละปีเนี่ยถดถอยลงนะการกู้นะและถามว่าถ้าเมื่อกี้พี่โอบอกแล้วมีวิบากกรรมมีเส้นทางด่านแรกก็คือคณะกรรมการกฤษฎีกาชุดที่2เขาจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแล้วเนี่ยถ้าผ่านตรงนั้นมาก็ยังเจอสภาอีกถามว่ามีแผนสำรองไหม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
บอกว่ายังไงนะ
บอกว่า ไม่มีแผนสำรอง
เอา
คือจะเดินหน้าโครงการนี้ถือว่าถูกต้องแล้ว ไม่มีแผนสำรอง
ไม่มีแผนสำรองเลยเหรอ
ใช่ ไม่มีแผนสำรอง
โอ้ถ้าไม่มีแผนสำรองรัฐบาลต้องมั่นใจได้ว่า
ครับ
เสียงที่มีอยู่ในสภา จะผ่านไปได้
ตอนนี้นายกบอกว่า
หลาย
320 เสียงน่าจะผ่าน
นายกบอกว่างั้น
ใช่
ขณะที่เพื่อไทย หลายคนได้คุยกับผม
ครับ
บอกว่ากรณีพรบเงินกู้500,000 ล้านมาผ่านโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย
ครับ
จะเป็นเดิมพันและไปวัดใจกันที่สภาครับ
โอ้โหเลย
เพราะต้องอาศัยเสียงหนึ่งที่ประชุมสภาสองที่ประชุมร่วมของวุฒิสภาอีก
ใช่ไหม
2 ดอกครับ
แต่ถ้าวุฒิไม่รับรองก็กลับมาที่สภาสภาก็ผ่านอีกเพราะหัวใจอยู่ที่สสนี่แหละ
สสนี่แหละครับ
และก็นอกจากสสก็คือว่าสังคมเนี่ยเห็นด้วยไหมความชอบธรรมที่พี่โอบอกอะ
ใช่ตอนนี้นะพรรคร่วมบางพรรคเดิมออกให้คนออกมาคัดค้าน ตอนนี้บอกว่าเอาไงเอากัน <laughs> รอลุ้น
เขาบอกว่า ข้อกฎหมายนี่แหละจะเป็นด่านหินสำคัญด่านแรกกฤษฎีกา
กฤษฎีกา
ด่านรัฐสภา และแน่นอนครับมีคนส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความแน่นอนเพราะมีบทเรียนสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยตกตรงศาลรัฐธรรมนูญนะเงินกู้2
ผม
ล้านล้านตกที่นี่
ใช่ พี่วีด่านกฤษฎีกาผมเชื่อว่าผ่าน
ผ่านเหรอ
วิกฤตจำเป็นเร่งด่วน ผ่าน
ไปดู
ผมเชื่อว่ารัฐสภาก็ผ่าน แต่ถ้าจะตกนะผมกลัวที่เดียวล่ะ
คือ ที่ไหน
กลัวที่ด่านศาลนะ
ที่ด่านศาลเลย
ผมกลัวอย่างเดียวเนี่ย
ในแง่ข้อกฎหมายเกี่ยวข้องมีหลายมาตรานะมาตรา 6 ว่าด้วยการจะทำงบประมาณมาตรา 7 มาตรา 8 มาตรา 9 นะมาตรา 9 นี่มาตราอะไร
นี่
มาตรา 8 มาตรา 9
ต้องรักษาวินัยในกิจการที่เกี่ยวข้องกับเงินแผ่นดิน
มาตรา 27 โอ้โหเยอะแยะหมด
นี่
มาตราไหน
มันมีหล
มาตรา 29
ายบริบทที่รัฐบาลต้องฝ่าด่านครับ
แต่ที่สำคัญก็บอกให้ดูมาตราที่
เห็นไหมล่ะ
53 เพราะมันมี3ข้อหลักๆมี3ประเด็นหลักๆว่าใช่ไม่ใช่อันแรกเลยเนี่ยการออกพรกเงินกู้เนี่ยข้อหนึ่งเลยมีความจำเป็นไหมจำเป็นเมื่อกี้บอกว่าเศรษฐกิจเราจะวิกฤตไม่วิกฤตมีปัญหาไม่มีปัญหาข้อหนึ่งต้องตอบไปได้ก่อน
นี่ ข้อหนึ่งรัฐบาลบอกได้ว่าจำเป็นครับโดยอาศัยข้อมูลไปกล่าวอ้างปังโอเคจำเป็นต่อมา
ข้อที่สองถามว่านโยบายนี้การกู้เงินเนี่ยเร่งด่วนไหมทำไมไม่ใช่งบประมาณประจำทำไมอะไรเนี่ยถ้าเร่งด่วนทำไมไม่ออกเป็นพรก
นี่ไง
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้อที่สาม
คราวนี้ล่ะ
นโยบายนี้กู้แล้วเนี่ยมีต่อเนื่องไหมบางส่วนบอกความต่อเนื่องดูที่อะไรใช้แค่6 เดือนต่อเนื่องไหมบางส่วนนโยบายนี้มันต่อเนื่องสิ
มันต่อเนื่องเพราะเวลาตั้งงบประมาณรายจ่ายเนี่ย
มัน จ่ายหนี้
มันจ่ายนี่ต้องต่อเนื่องครับ
เพราะฉะนั้น3ข้อนี้มันอยู่ที่การตีความ
เห็นไหมล่ะ และคนที่จะชี้ขาดในเบื้องต้นอยู่ตรงนี้ครับ
คณะกรรมการชุดที่ 12 ซึ่งถ้าดูคณะกรรมการชุดที่ 12 แล้วเนี่ยหลายคนมาจากด้านการคลังการเงินหลายคนมาจากนักกฎหมายใหญ่
นี่ พนัส สิมเสถียร
นี่มาจากการคลัง
อดีตปลัดกระทรวงการคลังอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ใช่ไหม
บดีจุณานนท์อดีตรัฐมนตรีการว่าการกระทรวงการคลัง
และก็ผอ.สำนักงบ
ธานิตเกตพิทักษ์
โอ้นี่
อันนี้ ก็เกี่ยวพันกับเศรษฐกิจอีกและกฎหมาย เป็นรองประธานศาลฎีกา
ใช่ไหม
ปัญญาถนอมรอดนี่ ปัญญาถนอมรอดเป็นใครเป็นประธานศาลฎีกาและประธานศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
สมชัยรุชุพันธ์
ในคลัง
นะครับศักดาธนิตกุล
ครับ
นนทิการนี่กพ
ครับ
จารุวรรณเองตระกูลนั้นเลขาอดีตเลขากฤษฎีกาและเข็มชัยชุติวงศ์อัยการ
เพราะนั้น ต้องผ่านฝ่าด่านกรรมการชุดนี้เสียก่อนนะว่าจะสามารถกู้ได้ไม่ได้หรือว่านโยบายนี้สามารถเดินต่อไปได้มากน้อยแค่ไหนแต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลเองต้องเตรียมนะฮะว่าถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาต้องมีแผนสำรองซึ่งตอนนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลังบอกยังไม่มีแต่จริงๆแล้วเนี่ยในเพื่อไทยเองก็เริ่มคิดเหมือนกันว่าถ้าตรงนี้ไม่ผ่านจะต้องทำแผนสำรองหรือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจแนวทางไหนออกมาอีกขณะที่อีกพรรคหนึ่ง พรรคฝ่ายค้านสำคัญก้าวไกลเขามีแผนสำรองไหมกรณีของวันที่ 22 นี้จะมีการพิจารณาเรื่องของคุณพิธาการถือหุ้นคุณพิธาว่าด้วยพรรคก้าวไกลมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน เบรกหน้าครับ